พี่บุ๋มอยู่ไหน
อ๋อพี่บุ๋มไม่ยอมบอกพี่บุ๋มมานี่
พี่บุ๋มไปแล้ว
อ่ะพี่เรียกเรียกพี่บุ๋ม
พี่บุ๋มไม่อยู่ บอกบอกพี่พี่บุ๋มมาทำงาน
พี่บุ๋มมานี่
พี่บุ๋มมาทำงาน
พูดดังๆนอน
พี่บุ๋มมาทำงาน
เออคนครบแล้วพี่บุ๋มมาทำงาน
พี่บุ๋มมาทำงาน
มาทำงานบนรถแล้ว
ล้านใจแล้วล้านใจแล้ว
อ๋อ
พี่บุ๋มอย่าอู้
ล้านใจแล้ว
พี่บุ๋ม
พี่บุ๋มเหงา
อ๋อ
อาจจะ
ขอร้อง
อาจจะยัง โมเน่โมเน่อาจจะยังนะ
พี่บุ๋มได้ผลนะเด็กง้อพี่บุ๋มเป็นคนเดียวที่โมเน่ง้ออ่ะ เลิศมาก <laughs> มีลูกเล่นมา มีลูกเล่นมาพี่คิม ไหนคนไหนพี่พี
ใช่
อันนี้ไม่ปี
คนไหนพี่พี แก
อันนี้พี่บุ๋ม
<laughs> ดูสายตาดิ
บุ๋มดื้อไหมบุ๋มดื้อ
บุ๋มดื้อ
แล้ว
บุ๋มไม่ดีเลย
พี่กดกล้องออกมาปะ
บุ๋มดื้อบุ๋มไม่ดีเลย
นิดนึง
อ่า
โอ้
พูดเหรอ
อ่ะพี่แต่งตัวเหมือนแม่ดิ
บุ๋มไม่
พี่แต่งตัว